หน่วยที่ เจ็ด การจัดการปัญหาความขัดแย้ง องค์กร กลุ่มคนที่รวมตัวกันเพื่อดำเนินการในกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ในการรวมตัว จะต้องมีการจัดระเบียบการติดต่อ การแบ่งงานกันทำ และต้องมีการประสานประโยชน์ของแต่ละบุคคลด้วย เจ็ดจุดหนึ่ง ความรู้เกี่ยวกับองค์กร ความหมายขององค์กร หมายถึง การรวมตัวกันเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และร่วมกันทำงานในลักษณะกลุ่มที่มีการรวบรวมทรัพยากรและความพยายามของทุกฝ่ายมาดำเนินการร่วมกัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน สอง สาเหตุและวัตถุประสงค์ขององค์กร สาเหตุที่ต้องมีองค์กร หนึ่ง มนุษย์ทุกคนมีความต้องการ ซึ่งเป็นความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุด เช่น อยากมีการอยู่ดีกินดียิ่งขึ้นไปกว่าเดิม สอง มนุษย์ทุกคนมีความสามารถจำกัดทั้งด้านกำลังกายและกำลังความคิด ซึ่งทำให้แต่ละคนไม่กระทำสิ่งใดๆ ให้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยตนเองตามลำพัง วัตถุประสงค์ขององค์การ หนึ่ง วัตถุประสงค์ทางเศรษฐกิจหรือกำไร กำไรในที่นี้อาจแสดงในรูปตัวเงิน กำไรเป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็ง หรืออ่อนแอขององค์กร องค์กรใดที่กำไรสูงแสดงว่าองค์กรนั้นกำลังจะเจริญเติบโตและมีความมั่นคง ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากกำไรลดลง แสดงว่าองค์กรนั้นกำลังมีปัญหา สอง วัตถุประสงค์เกี่ยวกับการให้บริการ โดยเฉพาะองค์กรที่เป็นของรัฐ การมุ่งจัดทำบริการสาธารณะต่างๆ สนองความต้องการของประชาชน สำหรับองค์กรทางธุรกิจก็ได้มีการปรับปรุงวัตถุประสงค์ด้านการมุ่งกำไรสูงสุดมาเป็นการจัดวัตถุประสงค์เกี่ยวกับการให้บริการเพิ่มขึ้น เพราะปัจจุบันธุรกิจมีแต่การแข่งขัน สาม วัตถุประสงค์ด้านสังคม เป็นองค์กรภาคราชการ เพราะการก่อตัวขององค์กรเพื่อจัดบริการต่างๆ สนองความต้องการของประชาชน มุ่งเน้นสร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ประเทศชาติ เพื่อพัฒนาสิ่งต่างๆให้รอบตัวเรา ประเภทขององค์การ การจำแนกประเภทขององค์กรอาจแบ่งได้โดยยึดหลักต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การจำแนกองค์การโดยยึดวัตถุประสงค์ขององค์การ องค์การเพื่อประโยชน์ของสมาชิกได้แก่ องค์กรที่จัดตั้งขึ้นเพื่อประโยชน์ของสมาชิกโดยตรง เช่น พรรคการเมือง สหกรณ์สโมสร สมาคมวิชาชีพ เป็นต้น สอง องค์การทางธุรกิจได้แก่ องค์กรที่มุ่งแสวงหาผลประโยชน์หรือกำไร เช่น ห้างร้าน บริษัท ธนาคาร โรงงานอุตสาหกรรม เป็นต้น สาม องค์การเพื่อการบริการได้แก่ องค์กรที่มุ่งสร้างประโยชน์แก่สาธารณชนทั่วไป เช่น โรงพยาบาล โรงเรียน สมาคมเพื่อการสังคมสงเคราะห์ต่างๆ เป็นต้น สี่ องค์การเพื่อสวัสดิการของประชาชน ได้แก่ องค์กรที่ตั้งขึ้นเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประชาชน เช่น กระทรวง ทบวง กรม กองทหาร สถานีตำรวจ เป็นต้น เจ็ดจุดสอง ความหมายของการขัดแย้ง เมื่อกล่าวถึงคำว่าความขัดแย้ง คนส่วนใหญ่มักมองความขัดแย้งไปด้านลบ ทั้งที่ความจริงแล้ว ความขัดแย้งนั้นถือเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในสังคม เนื่องจากมนุษย์ยังคงต้องรวมตัวกันและพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เพื่อความอยู่รอด การที่บุคคลมีความคิด ทัศนคติ ความเชื่อ หรือผลประโยชน์ที่ไม่ตรงกันย่อมเกิดขึ้นได้เป็นธรรมดาในสังคมหนึ่งๆ อาจเกิดความขัดแย้งขึ้นได้ตั้งแต่ระดับจุลภาคไปจนถึงระดับมหภาค ซึ่งสังคมมีขนาดใหญ่ขึ้นเพียงใด โอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งย่อมมีเพิ่มมากขึ้นเพียงนั้น ความขัดแย้งมีทั้งด้านที่เป็นบวกและด้านที่เป็นลบอยู่ในตัว ความขัดแย้งในด้านลบส่งผลให้องค์กรมีความกระตือรือร้นในการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์ และพัฒนาวัฒนธรรมอยู่เสมอ อีกทั้งยังให้ความสามัคคีในกลุ่มหรือองค์กร เกิดความร่วมมือในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้องค์กรมีความก้าวหน้า ส่วนความขัดแย้งที่มากเกินไปก็อาจส่งผลด้านลบต่อองค์กรได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการทำให้เกิดความแตกความสามัคคี องค์กรไร้เสรีภาพ เสียโอกาสในการแข่งขันหรือสูญเสียบุคลากรที่มีคุณภาพไปจากองค์กร นักบริหารเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการนำพาองค์กรไปสู่ความเปลี่ยนแปลง หากนักบริหารมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องความขัดแย้งในองค์กรอย่างลึกซึ้ง ก็จะสามารถนำประโยชน์ที่ได้จากความขัดแย้งไปปรับใช้ในการบริหารบุคลากรในองค์กร ให้มีความก้าวหน้าและประสิทธิภาพต่อไปได้อย่างดี โดยเนื้อหาในบทความนี้ขอเสนอความหมายของความขัดแย้ง ทฤษฎีและความคิดเกี่ยวกับความขัดแย้ง ประเภทความขัดแย้ง สาเหตุของความขัดแย้งภายในองค์กร ผลที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งภายในองค์กร กระบวนการของความขัดแย้งวิธีการจัดการความขัดแย้งอย่างเหมาะสม ในสถานการณ์ที่มีความแตกต่างกันตามลำดับ สรุปความหมายของความขัดแย้งไว้ว่า ความขัดแย้งหมายถึง สภาวะการที่บุคคลสองฝ่ายมีความแตกต่างทางความคิด ความเชื่อ การรับรู้ เห็น ค่านิยม ทัศนคติ เป้าหมายประสบการณ์ ผลประโยชน์และทรัพยากร ทำให้เกิดพฤติกรรมที่ตกลงกันไม่ได้ โดยอีกฝ่ายหนึ่งไม่เห็นพ้อง ไม่พอใจ พยายามกีดกั้นและต่อต้านอีกฝ่ายหนึ่ง เจ็ดจุดสาม สาเหตุการขัดแย้ง สาเหตุการขัดแย้งกรณีที่หนึ่ง มีแนวคิดที่บ่งบอกจุดกำเนิดที่แท้จริงของความขัดแย้งว่า เกิดจากความไม่เพียงพอหรือความขาดแคลนทางทรัพยากรธรรมชาติที่ถูกกำหนดโดยสังคม เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะนำไปสู่การแข่งขัน เพื่อที่จะได้มาซึ่งทรัพยากรหรือสิ่งที่เป็นความต้องการ ลักษณะความสำคัญที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง ความขัดแย้งจะเกิดขึ้นจากลักษณะสำคัญสามประการ หนึ่ง การขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งทรัพยากรในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแต่เพียงวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตแต่อย่างเดียว ยังหมายรวมถึงสิ่งที่สามารถมองเห็นได้และมองเห็นไม่ได้ เช่น ทรัพยากร บุคคล เงิน วัสดุ ตำแหน่งหน้าที่ เกียรติยศ และสถานที่ดำรงอยู่ สอง การแสวงหาควบคุมกิจการหรืออำนาจของบุคคลอื่น ความขัดแย้งอาจเกิดขึ้นเมื่อบุคคลหรือกลุ่มคนแสวงหาทางควบคุมกิจการงานหรืออำนาจ ซึ่งเป็นสมบัติของบุคคลอื่น หรือกลุ่มคนอื่น ความขัดแย้งนี้เป็นผลมาจากการก้าวก่ายในงานหรืออำนาจหน้าที่ของบุคคลอื่น และ สาม การไม่สามารถตกลงกันได้เกี่ยวกับเป้าหมายหรือวิธีการในการทำงาน ความขัดแย้งอาจเกิดขึ้นเมื่อบุคคลหรือกลุ่มบุคคลไม่สามารถที่จะตกลงกันได้เกี่ยวกับเป้าหมายหรือวิธีการในการทำงาน ต่างคนต่างมีเป้าหมาย วิธีการ และรูปแบบในการทำงาน การทำงานที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเป้าหมายและวิธีการดังกล่าวเป็นสิ่งที่ไปด้วยกันไม่ได้ สาเหตุความขัดแย้งกรณีที่สอง สาเหตุความขัดแย้งอาจเกิดขึ้นจากปัจจัยต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ลักษณะงานที่ต้องพึ่งพาอาศัยกัน ปัจจัยประการแรกนี้หมายถึงการที่หน่วยงานสองหน่วยงานหรือมากกว่านั้น ไม่สามารถเป็นอิสระแก่กันได้ จะต้องมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องข้อมูล การช่วยเหลือ หรือการประสานงานกัน เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อทำให้การทำงานประสบความสำเร็จ การที่งานของหน่วยงานต่างๆในองค์กรไม่สามารถเป็นอิสระแก่กันได้ อาจนำไปสู่ความขัดแย้ง ซึ่งมีอยู่สามแบบด้วยกัน หนึ่ง ประการแรก ความขัดแย้งอาจเกิดขึ้นจากการที่หน่วยงานหรือกลุ่มต่างๆในองค์กร อาจจะไม่จำเป็นต้องมีความสัมพันธ์กันโดยตรงก็ได้ แต่เมื่อหน่วยงานหนึ่งเกิดทำงานผิดพลาดขึ้นอย่างร้ายแรง ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของอีกหน่วยงานหนึ่งที่เกี่ยวข้อง และจะนำไปสู่ความขัดแย้งต่อกัน สอง มีรูปแบบที่ว่าการปฏิบัติงานของหน่วยงานหนึ่งจะเริ่มลงมือปฏิบัติได้ก็ต่อเมื่องานของอีกหน่วยงานหนึ่งได้ทำสำเร็จลงแล้ว ในลักษณะเช่นนี้ หากการทำงานของหน่วยงานแรกเกิดความล่าช้า ก็จะส่งผลให้งานของหน่วยงานหลังต้องล่าช้าตามไปด้วย เพราะต้องรอให้หน่วยงานแรกปฏิบัติงานเสร็จเสียก่อน เงื่อนไขเช่นนี้ย่อมนำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างสองหน่วยงานอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น ประการสุดท้าย เป็นลักษณะที่ทำงานของกลุ่มหรือหน่วยงานต่างๆ จะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน จึงจะทำให้งานสำเร็จลุล่วงได้ เช่น หน่วยงานวิจัยต้องอาศัยข้อมูลจากฝ่ายปฏิบัติการ ในขณะเดียวกันฝ่ายปฏิบัติการก็ต้องอาศัยข้อมูลหรือผลวิจัยจากฝ่ายวิจัย เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน หากหน่วยงานหรือกลุ่มจากสองหน่วยงานนี้ไม่สามารถร่วมมือกันได้ หรือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมรับกัน ก็จะส่งผลนำไปสู่ความขัดแย้ง เจ็ดจุดสี่ ระดับการขัดแย้ง ระดับการขัดแย้งแบ่งออกสองลักษณะคือ ระดับบุคคล และระหว่างองค์กร ความขัดแย้งในบุคคล ความขัดแย้งภายในบุคคล ซึ่งมีมาจากความคิดที่ว่าบุคคลอาจมีความขัดแย้งอยู่ภายในตัวเอง ซึ่งเป็นการเลือกระหว่างเป้าหมายที่อาจมากกว่าหนึ่งอย่าง เช่น ความต้องการผลผลิตสูงสุด กับความต้องการลดค่าใช้จ่าย ค่าล่วงเวลาของพนักงาน สอง ความขัดแย้งระหว่างบุคคล ความขัดแย้งระหว่างบุคคลเกิดขึ้นเมื่อความคิดของแต่ละบุคคลเกี่ยวกับเป้าหมาย หรือผลของการกระทำไม่ตรงกัน บ่อยครั้งจะเกิดการแตกต่างทางทัศนคติ ค่านิยม หรือการรับรู้แต่ละบุคคล สาม ความขัดแย้งภายในกลุ่ม ความขัดแย้งภายในกลุ่มมักเป็นความขัดแย้งที่มีผลมาจากสติปัญญา แนวความคิด หรือแนวปฏิบัติของกลุ่ม มีผลทำให้บุคคลที่มีแนวความคิดหรือแนวปฏิบัติแตกต่างกัน เกิดความขัดแย้งกัน สี่ ความขัดแย้งระหว่างกลุ่ม ความขัดแย้งระหว่างกลุ่มอาจเกิดขึ้นระหว่างกลุ่มในสายงานที่ต้องทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นลักษณะงานสนับสนุนซึ่งกันและกัน หรืองานวางแผนสั่งการ กับงานปฏิบัติการ เช่น ฝ่ายบริหารกับพนักงาน เป็นต้น ห้า ความขัดแย้งภายในองค์การ ความขัดแย้งภายในองค์การเกิดขึ้นเมื่อมีความขัดแย้งในภาพรวมขององค์การ ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม ลักษณะคือ หนึ่ง ความขัดแย้งในแนวดิ่ง เกิดขึ้นกับบุคคลหรือตำแหน่งที่อยู่คนละระดับขององค์การ สอง ความขัดแย้งในตำแหน่งที่ขนานกัน เกิดขึ้นกับพนักงานหรือหน่วยงานที่อยู่ในระดับเดียวกัน สาม ความขัดแย้งทแยงมุม เป็นความขัดแย้งในลักษณะข้ามหน่วยงาน หรือข้ามโครงสร้างขององค์การ หก ความขัดแย้งระหว่างองค์การ ความขัดแย้งระหว่างองค์การ เป็นความขัดแย้งระหว่างองค์การต่อองค์การ ซึ่งอาจมีเงื่อนไขมาจากการแข่งขันทางธุรกิจ การสร้างพลังอำนาจ การต่อรอง เจ็ดจุดห้า กระบวนการบริหารความขัดแย้ง คนส่วนใหญ่มักมีความคิดในเรื่องของการบริหารความขัดแย้งในทางลบ เราควรศึกษาให้ถ่องแท้ในเรื่องของการบริหารความขัดแย้งในรูปแบบพฤติกรรม ซึ่งวิธีการจัดการความขัดแย้งสามารถทำได้หลายวิธี ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือสไตล์ในการบริหารของนักบริหาร ซึ่งสามารถแบ่งรูปแบบของการบริหารความขัดแย้งได้ดังนี้ หนึ่ง การหลบหลีกความขัดแย้ง ผู้ที่เกี่ยวข้องจะให้ความเพิกเฉยในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง โดยไม่มีการให้ความสนใจ ทั้งประโยชน์ของตนเองและประโยชน์ของผู้อื่น หรือไม่ให้ความร่วมมือกับฝ่ายตรงข้าม และพยายามหลบหลีก หรือหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความขัดแย้ง ซึ่งแม้วิธีการนี้จะเป็นการลดภาวะตึงเครียดได้ระยะหนึ่ง แต่จะไม่สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้แท้จริง แต่หากความขัดแย้งเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ และเป็นความขัดแย้งที่ไม่รุนแรง และไม่มีความชัดเจน การบริหารความขัดแย้งโดยการวางเฉยจะมีความเหมาะสมอย่างมาก หรือในกรณีที่สถานการณ์ที่รุนแรงและเป็นอันตราย หากเข้าไปเกี่ยวข้อง การหลีกเลี่ยงก็เป็นกลยุทธ์ที่เหมาะสมที่จะนำมาใช้ สอง การให้ความร่วมมือ การจัดการความขัดแย้งวิธีนี้คือการให้ความช่วยเหลือฝ่ายตรงข้าม หรือการให้ความร่วมมือโดยไม่สนใจว่าฝ่ายของตนจะได้รับผลประโยชน์อะไรบ้าง การใช้กลยุทธ์การใช้ความร่วมมือจะเหมาะสมกับสถานการณ์ที่ความขัดแย้งค่อนข้างรุนแรงหรือวิกฤต สาม การแข่งขัน การใช้กลยุทธ์การแข่งขัน เป็นกลยุทธ์ที่ฝ่ายที่ใช้กลยุทธ์จะแสวงหาช่องทางที่ได้รับผลประโยชน์สูงสุด หรือแสวงหาความได้เปรียบ นอกจากนี้ยังมีการให้ความร่วมมือในการแก้ปัญหาน้อยมาก เนื่องจากฝ่ายที่ใช้กลยุทธ์จะยึดเป้าหมายและวิธีการของตนเองเป็นหลัก และการแข่งขันจะมานำไปสู่การแพ้ชนะ การใช้วิธีนี้ ผู้บริหารจะต้องมั่นใจว่าสุดท้ายจะทำให้เกิดการแพ้ชนะ และต้องมีข้อมูลที่มากพอหรือถูกต้อง และมีอำนาจมากพอ และการใช้วิธีนี้ในการแก้ปัญหาความขัดแย้ง จะทำให้มีไม่มีการติดต่อสัมพันธ์กับฝ่ายตรงข้ามอีกในอนาคต สี่ การให้ความร่วมมือ การใช้กลยุทธ์ในการให้ความร่วมมือ จะทำให้ทั้งสองฝ่ายได้รับผลประโยชน์สูงสุด มากกว่าวิธีที่กล่าวมา เป็นวิธีการจัดการความขัดแย้ง ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามมีความพอใจในผลที่ได้รับ จากการแก้ปัญหาและทั้งสองฝ่ายต่างให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน ซึ่งค่อนข้างเป็นกลยุทธ์ที่เป็นอุดมคติ เนื่องจากต่างฝ่ายต่างเห็นว่าการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง จะทำให้เกิดการชนะทั้งสองฝ่าย ทั้งนี้แต่ละฝ่ายจะต้องรู้จักข้อมูลของอีกฝ่ายเป็นอย่างดี และความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเป็นความขัดแย้งที่ไม่รุนแรง แต่การแก้ไขปัญหาโดยใช้วิธีนี้จะมีการใช้ระยะเวลาพอสมควร เจ็ดจุดหก เทคนิคการจัดการกับการขัดแย้ง หนึ่ง อ้าแขนรับปัญหา เจรจาด้วยเหตุผล เมื่อเกิดปัญหาขึ้นอย่าหนีปัญหา หรือทำเฉยให้เรื่องจบๆไป เพราะจะทำให้เหตุการณ์เลวร้ายลงไปกว่าเดิม การไม่สะสางปัญหาอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้สึกแย่ๆระหว่างคู่กรณี รวมไปถึงสร้างความตึงเครียดให้กับผู้ร่วมงานคนอื่นด้วย การเผชิญหน้ากันในช่วงเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นนี่แหละคือเวลาที่เหมาะ เพียงแต่ต้องเลือกช่วงเวลาที่ควรที่คู่กรณีทั้งสองฝ่ายจะเจรจาเพื่อหาข้อยุติด้วยเหตุผลไม่ใช่อารมณ์ สอง หันหน้าคุยกันเลี่ยงคำรุนแรง เจรจาเพื่อหาสาเหตุของความขัดแย้งให้เจอ เช่น มาจากความแตกต่างของเป้าหมาย หรือเป็นเพราะข้อมูลที่แต่ละคนได้รับมานั้นต่างกัน เมื่อถึงเวลาคุยกัน ก็จงสื่อสารในสิ่งที่เกิดขึ้นให้มากๆ จนได้รับคำตอบและข้อสรุปจากสิ่งที่เกิด เปลี่ยนวิธีพูด วิธีถาม และหลีกเลี่ยงคำรุนแรงที่จะกระตุ้นให้เกิดอารมณ์ จนนำไปสู่การโต้แย้ง ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อการเจรจา รวมไปถึงลองนั่งคุยกันดีๆ เพราะการนั่งคุยกันจะช่วยลดการใช้ภาษากาย หรืออารมณ์โกรธจากการโต้แย้งได้ สาม ฟังอย่างตั้งใจ ป้องกันตีความผิด สาเหตุสำคัญที่ทำให้ปัญหาความขัดแย้งลุกลาม คือ การไม่รับฟังกันอย่างจริงใจ ลองฟังคำตอบจากอีกฝ่ายบ้าง เพราะอาจจะทำให้ค้นพบสาเหตุของความขัดแย้งว่า อาจมาจากการตีความที่ผิดพลาด หรือการรับรู้ข้อมูลที่ต่างกันมาก็ได้ ตระหนักให้ดีว่าในการทำงานกับคนส่วนรวมนั้น ต้องอาศัยความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จึงจะทำให้งานสำเร็จไปได้ และจงลดความยุ่งเหยิง ความมั่นใจ ความเครียด ความไม่มีเวลาพอที่จะรับฟังกันลง เพราะฉะนั้นคืออุปสรรคสำคัญที่ทำให้สูญเสียสมรรถภาพในการฟัง สี่ หาข้อตกลง ยึดงานเป็นที่ตั้ง กำหนดประเด็นที่เห็นด้วย และบอกสาเหตุที่ไม่เห็นด้วยให้อีกฝ่ายได้รับรู้อย่างชัดเจน เพื่อหาทางออกร่วมกัน โดยยึดเป้าหมายหลักของการทำงานเป็นที่ตั้ง และเมื่อร่วมมือกัน และก็พยายามผ่อนปลนเงื่อนไข ข้อเรียกร้องระหว่างกันเพื่อหาข้อยุติที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ เมื่อได้ข้อตกลงร่วมกันแล้ว อาจทำให้ข้อตกลงออกมาในรูปแบบของสัญญา แล้วให้แต่ละฝ่ายนำข้อตกลงไปปฏิบัติ เพื่อตรวจสอบว่าเป็นไปตามที่ระบุไว้หรือไม่ อาจมีการแก้ไขเพิ่มเติม หรือการหารือร่วมกันแก้ปัญหาใหม่อีกครั้ง เพื่อปรับปรุงข้อตกลงให้เป็นที่พอใจของทุกฝ่าย ห้า หาคนกลางไกล่เกลี่ยปัญหา การมีคนกลางเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยปัญหาความขัดแย้ง นับเป็นทางออกอีกวิธีที่น่าสนใจไม่น้อย ซึ่งผู้ไกล่เกลี่ยจะทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกให้ทั้งสองฝ่าย ช่วยกำหนด วิเคราะห์ และสร้างความเข้าใจในความจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมด โดยรับฟังเงื่อนไขของปัญหา เพื่อนำไปสู่การสร้างความปรองดอง โดยไม่เอนเอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และ หก ขอโทษให้เป็น อภัยให้เร็ว คงต้องยอมรับว่าข้อตกลงร่วมนั้นคงไม่ใช่วิธีการที่ถูกใจใครเป็นเสียทั้งหมด แต่ก็ต้องยอมรับอีกด้วยว่านั่นคือวิธีที่ดีที่สุดในขณะนั้น ที่จะทำให้ปัญหาต่างๆ คลี่คลายลง และทำให้ทุกอย่างเดินหน้าต่อไปได้